ซื้อบัตรแล้วเข้ายังไง
กดลิงก์ซื้อบัตรแล้วนะครับส่งสลิปเงินนะครับ ไปที่เพจเปอร์เกตนะครับ
รอรอแอด
เดี๋ยวแอดมินจะส่งลิงก์เกี่ยวกับการไลฟ์สดครั้งนี้นะครับ สามารถทักเพจเปอร์เกตได้เลยนะครับ เดี๋ยวมีแอดมินคอยตอบปัญหาให้นะ
พูดพูดพูดเนอร์จังอ่ะ รอแอดมินอนุมัติเข้ากลุ่มค่ะพี่เกตหล่อมากเขาว่า
ครับผม
ขอบคุณคร
หล่ออัยู่เหรอ
บ รอตัวนอนเขาบอกว่ารอรอตัวนอน
เจมาเจมาจะหน้าเหมือนใครรู้ไหม
วันนี้เป็นลูกแม่แล้วนี่
เจมาจะหน้าเหมือนใคร
ออ่าง
ไม่ใช่เจมาจะเหมือนใคร
แกมา
เอาเดี๋ยวพึ่งทำไม
ปาเทพ ปา
ไม่ใช่ประเทศอะไร อะไรนะ
อัสัญญอครับ
สายสายควันสายควันอะไรนะ
ใช่ความคืออะไร
โรเบิร์ต
เอา เอา
แม่ เอามาถึงขึ้นไปยังโรเบิร์ตสายควัน
สวัสดีหนึ่งพันคนดูนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาเอาสองตัวแม่เอาสองตัวเลยตีเหมา สองพันค่ะ อ่าจะให้ทางร้านฉีดยาวัคซีนให้เลยไหมคะหรือว่าจะไปฉีดเองคะ
คนไม่ใช่มากครับ
เอาหรอ มีกรงใส่หรือยังคะ
โอเคไปยัง
ลูกไปเยี่ยวก่อนค่ะลูกไปเยี่ยวก่อน
พี่ตามไป สำหรับคนที่ซื้อบัตรก็เตรียมรอดูกันได้เลยนะครับหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับส่วนที่ ครับ
ไม่พูดเลย
ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรรีบๆซื้อนะครับไม่งั้นคุณจะพลาดนะครับแล้วก็จะคุยกับใครไม่รู้เรื่องด้วยนะครับผม
โอ๊ยอันนี้ก็ยังไม่รู้เรื่องอยู่
ขนาดผมยังคุยไม่รู้เรื่องใช่ไหม
เนาะลูกน่ารักมากค่ะ
มีทุกคนบอกครับ
หอมแก้มเพื่อในแมซี่
แบ่งแบ่ง
ไม่ได้
แม่ แม่แม่เศร้าดีมาสันเอา
แม่สาวดีไปวัน
คือแม่เศร้าอย่างเงี้ยหมายถึงว่าจับอย่างเงี้ยจับนู่นจับนี่เศร้า
ชอบจับนู่นจับนี่จับนั่นซาว
แต่อ่างอะไรเงี้ย
ใช่
เออ มันก็เป็นนิสัยของแม่อยู่แล้ว
ไม่ใช่นิสัยโลกแต่สันดาน
สันดาน รอทั้งคู่ค่ะ ขอบคุณดาวยี่สิบห้าดวงนะคะ ทำไฟ
เอาเสียงคุณคุณแม่
ไหน
อีเซอร์
เสียงบักหยองตัวนี้
ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ย เอาเคียงปั้นลงในเปียง โอ้ย
ผมไม่เข้าใจอ่ะพี่ต้อง
ลูก ลูกเคยร้องเพลงไหมพี่น้อง
เครื่องปั่นเครื่องปั่นไฟไงคือไฟมันไม่พอต้องเติมไฟอีก
กวนฝนตก
อ๋อแบบว่าเสียงเบาอะไรเงี้ย
มันกัดลูกมันเองนั่นแหละ
คือเสียงไม่เข้าจังหวะอ่ะเข้าใจไหมเสียงไหลไม่ถูกคีย์
ก็เลยโทษเครื่องปั่นไฟ
เออไฟไม่พอเข้าใจไหม พี่น้อง ลูกข่อยคือโง่แถว
<laughs> เดี๋ยวผมย้ายมาอยู่อีสานมันคลองแนบอีกปีหนึ่ง
รับแอดแน่จ้า
ครับซื้อบัตรก่อนนะครับ
เอา
ทุกคนครับรีบๆเข้าไปซื้อบัตรนะครับเหลือเวลาอีกแค่ไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับทุกคนเราจะแสดงกันแล้วนะครับ
อย่าลืมหยองเลยเมซี่
อีกประมาณไม่เกินยี่สิบนาที